จนตาย เป็นคนสุดท้ายก็ลองดูเขย่าเขย่าให้แม่ดู เมืองเรา อย่า เราสู้ตายถอยจนก้าวเดียว สู้ไม่สู้
เดี๋ยวร้อง
เอา
เดี๋ยว6 โมงร้องเพลงชาติหรือเปล่า โอ๊ยโอ๊ยเพลงชาติเที่ยงหรือยัง
5 ที 5 ที 5 ที 5 ที
เพลงชาติของเรานะคะนับสามหนึ่งไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวคือศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย
น้องก็เล่นอยู่ เอา ซีรีส์ซีรีส์
ตามตรงนี้อีกนะ โอเค พูดตามพี่นะ เรามาด้วยใจ
เรามาด้วยใจ
เราไปด้วยกัน
เราไปด้วยกัน
สิ่งสำคัญ
สิ่งสำคัญ
คือ
คือ
ชาติ
ชาติ
เป่านกหวีดแล้ว
หันหลังมา ไม่มีเบอร์ เบอร์ 00 3 นาที 3 นาที เราจะจัดขบวน
โกกระอูนก็เซนส์ค่ะ
อีก 3 นาทีนะคะ ร้องเพลง 3 นาที อีก 3 นาที
อีก 3 นาทีเพลงชาตินะคะ ร้องให้ฟังเลยวันนี้
พี่บวย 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 ออกสื่อ ออก
ออกสื่อนะคะ ออกสื่อ ไปหวย ไปหวย ไม่มีมือถ่ายหรอกใครถ่ายก็เอาลงแล้วกัน มีลูกน้อยอย่างเงี้ยมันทำอะไร
เขาไม่สวย Stop it!
กี่โมงแล้วดูอีก 1 นาที อีก 1 นาทีนะคะ พี่ภาพมันขึ้นสูงสิภาพต้องให้คนข้างหลังสูงก็ได้
ขึ้นไปยืนนู้นเลยเนี่ย
ต้องมีสองคนถึงช่วยกันช่วยมาด้วยเดี๋ยวนกหวีดที่บ้าน
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วค่ะทำความเคารพธงชาติ
โอเคเรามาแสดงความเคารพ
เอาละค่ะเพลงชาติแล้วค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชา ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัครคีไทยที่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดประชา พลังประเทศไทยทวีวิชัยชโย ชัยโย โย ชัยโย ชัยโย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มาเป่านี่มาเป่า